เรือพระราชพิธีและขบวนพยุหยาตราทางชลมารคนับเป็นเอกลักษณ์ของไทยที่แสดงถึงความเป็นชาติที่มีอารยธรรมอันสูงส่งสืบเนื่องมาช้านาน ด้วยความสำคัญและความยิ่งใหญ่ของเรือพระราชพิธีนี้เอง จึงมีการจัดตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี ณ ริมคลองบางกอกน้อยฝั่งธนบุรี เพื่อเป็นสถานที่ในการดูแลรักษาและนำเสนอเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องโดยการจัดแสดงให้ความรู้และสร้างความภาคภูมิใจแก่ประชาชน ตามพระราชกระแสรับสั่งในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษา และต่อยอดการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของชาติ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นผลงานสร้างสรรค์ทางทัศนศิลป์ ผลงานศิลปะลักษณะต่างๆ ที่ทำด้วยฝีมืออย่างประณีต ภายหลังการเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคแต่ละคราว กองทัพเรือจะส่งมอบเรือพระราชพิธีจำนวน 8 ลำ ได้แก่ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เรืออสุรวายุภักษ์ เรือกระบี่ปราบเมืองมาร เรือครุฑเหินเห็ด และเรือเอกชัยเหินหาว ให้กรมศิลปากรดูแลรักษาโดยจะเชิญเรือพระราชพิธีเหล่านั้นกลับขึ้นบนคานเรือที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี เพื่อจัดแสดงในนิทรรศการถาวร และเปิดให้ผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของเรือพระราชพิธี และการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญของสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ กรมศิลปากร ในการทำนุบำรุงเรือพระราชพิธี และเผยแพร่มรดกวัฒนธรรมของบรรพบุรุษให้เป็นที่ประจักษ์ ส่วนเรือพระราชพิธีอีก 44 ลำ จัดเก็บและดูแลรักษาโดยหน่วยงานราชการ 2 แห่งคือ ฝ่ายเรือยนต์หลวงท่าวาสุกรีสำนักพระราชวัง ประกอบด้วยเรืออสุรปักษี เรือกระบี่รานรอนราบ เรือพาลีรั้งทวีป เรือสุครีบครองเมือง เรือครุฑเตร็ดไตรจักร และเรือเอกชัยหลาวทองแผนกเรือพระราชพิธีกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ กองทัพเรือ ประกอบด้วย เรือทองขวานฟ้า เรือทองบ้าบิ่น เรือเสือทะยานชน เรือเสือคำรณศิลป์ เรืออีเหลือง เรือแตงโม เรือดั้ง เรือตำรวจ และเรือแซง ตลอดระยะเวลากว่า 50 ปี นับตั้งแต่ได้มีการจัดตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี เมื่อพุทธศักราช 2517 สำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากร ได้ปรับปรุงพัฒนาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี เพื่อเพิ่มศักยภาพในด้านการดูแลรักษาความปลอดภัยแก่เรือพระราชพิธี ทั้งด้านอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่ผู้เข้าชม โดยมีเป้าหมายให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี เป็นพิพิธภัณฑ์เฉพาะเรื่องที่มีมาตรฐานรองรับการท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆ และสามารถพัฒนาต่อยอดมูลค่าทางเศรษฐกิจ ปัจจุบันประชาชนทั่วไปและผู้สนใจทั่วโลกยังสามารถเลือกศึกษาข้อมูลนิทรรศการและสภาพแวดล้อมจริงของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ พิพิธภัณฑ์เสมือนจริง หรือ Virtual Museum ซึ่งได้นำเสนอภาพและองค์ความรู้ที่จะทำให้เข้าใจในเรื่องราวเกี่ยวกับเรือพระราชพิธีและขบวนพยุหยาตราทางชลมารคอันเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติมากยิ่งขึ้น